ผมต้องขอสวัสดีเหล่าผู้ที่ชอบอนิเมะแนวแฟนตาซีทุกๆคนด้วย วันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะเรื่องเกตจีไอไตคาโนชินิเตะคาคุทาชะคาเอริเกตหน่วยรบตะลุยโลกต่างมิติ คือเป็นสงครามระหว่างโลกเราและก็โลกแฟนตาซีเรามาดูกันนะครับว่าวิทยาการของโลกไหนจะเก่งกว่ากัน เช่นเคยคลิปนี้คือคลิปสปอยถ้าหากว่าคุณไม่ชอบผมทำคลิปแนะนำไว้เรียบร้อยแล้ว สามารถกดที่ปุ่มตัวไอทางบนขวาได้เลยคลิปนั้นบอกเลยนะครับว่าสปอยน้อยมากอย่ามัวรอช้าครับเรามาเริ่มสปอยกันเลยดีกว่า
走り抜けたあの瞬間は甘い甘い香りの中で。
เปิดเรื่องมาก็ใบ้แล้วอะว่าจะใส่กันแน่นอนทหารตั้งป้อมรอเลย อุ๊ย เหมือนจะยิงอะไรมาด้วยอะปรับ scope คูณหกแป๊บแน่รถถังก็มา ยังก็จะมาปฏิวัติแล้วมาดูที่ตัวพระเอกกันบ้าง มันก็เป็นโอตาคุโง่ๆคนหนึ่งนั่นแหละอืมอย่าคิดมากณเวลาห้าโมงครึ่งเหตุการณ์ก็สงบดีไม่มีเหี้ยอะไร อุ๊ยโลลิยิ้มแฉ่งน่ารักจังอะบนรถไฟฟ้าก็มีชายผู้หนึ่งกำลังเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยมีการสวมบทเป็นตัวละครในเกมด้วย ถึงแม้ว่าศัตรูจะเยอะแยะมากมาย ว้าวเขากระโดดไปโจมตีอย่างไม่เกรงกลัวมึงกระโดดมาท่ามกลางวงล้อมของศัตรูเลยเนี่ยนะอุ๊ย energy หมดตายแล้ว งานนี้โดนลุมสกรรมเป็นยำแน่นอน นี่มันต้อง pay to win นี่หว่า ขนาดรถไฟฟ้ายังโปรโมทเกมอะถึงเวลาห้าโมงสี่สิบแล้วนะ ก็มีบางสิ่งบางอย่างปรากฏต่อหน้าน้องโลลิเลยอะในระหว่างที่เบกกำลังเดินทางอยู่นั่นเอง มึงเดินไม่ดูทางเลยและในนิมิตเขาก็ได้เห็นเอลฟ์ผู้หนึ่ง อุ๊ย เห็นโลลิจอมเวทด้วยอ่ะอ๋อยโกธิกโลลิต้ารู้จักเคสโทรศัพท์แล้วมึงเป็นโอตาคุใช่ไหมเนี่ย สิบเอ็ดโมงห้าสิบแล้ว อุ้ยนี่มันวิหารพาเทนอน เฮ้ย มีมังกรบินออกมาด้วย พระเอกมังกรมันบินทั่วเมืองละเพื่อนแน่เพิ่งจะสงสัย โอ้ชิตนี่มันคณะปฏิวัติหรือเปล่าวะเนี่ย พวกมึงจะมาทำการยึดอำนาจเหรอ เย็ดเคธนูเป็นพันดอก และแล้วเหล่าปีศาจและคนจากต่างโลก ก็พากันเข่นฆ่ามนุษย์ของโลกเราเป็นว่าเล่น และแล้วพระเอกของเราก็ได้เห็นเหตุการณ์ ในระหว่างที่ประชาชนกำลังถูกเข่นฆ่า พระเอกของเราก็ไม่รอช้าวิ่งไปช่วยอย่างว่องไว เขาทำทุกอย่างนี้เพื่องานขายโดจินชีพระเอกก็ได้วิ่งไปช่วยอาเจสุดสวยคนหนึ่ง มึงเป็นใครอ่ะ ไอทหารที่มันตกลงมาก็วิ่งเข้ามาชาร์จอย่างไว แต่ว่าพระเอกเข้ามาช่วยได้ทัน พระเอกจับมีดปุ๊บ ตำรวจและพลเรือนนี่ช็อกเลย เย็ดเคพระเอกโคตรเท่มาครับ หลังจากนั้นพระเอกได้ไปประสานงาน ขอร้องให้เปิดประตูปราสาทเพื่อจะได้เป็นที่หลบภัยของประชาชน พวกมึงแม่งก็ไล่ฆ่าอย่างเดียวเลยอะและแล้วประตูพระราชวังก็ได้เปิดออก ทุกคนนี่พากันวิ่งกรูเข้าไปอย่างไวเลยจ้า โอ้โห ตำรวจมาโคตรไว ไม่เหมือนละครไทยเลยอะทางฝั่งผู้ลุกลานก็แบบมึงก็ดูชิวๆเนาะ มีการตั้งโล่ทางเดินด้วย ตอนนี้บอกเลยว่าทางเราก็พร้อม ทางมึงมีมังกร ทางกูมีเฮลิคอปเตอร์ เลง ยิง ก็แค่เนี้ยครับ กูบอกเลยว่าพวกมึงโดนแน่ ตำรวจทหารฝั่งกูนี่ยิงแบบไม่หยุดเลยอะแน่นอนเลยนะครับว่าฝั่งมันตายเรียบ ผมนี่โคตรสงสารประชาชนเลยอะและที่สงสารที่สุดก็คือ น้องโลลีไม่เป็นอะไรนะ พี่จะคอยอยู่เคียงข้างหนูตลอดไปเองณกระทรวงกลาโหมก็มีวีรบุรุษผู้หนึ่งกำเนิดขึ้นมา เสียงปรบมือนี่เกลียวกราวเลย โดจินถูกยกเลิกขาย จากคนธรรมดากลายเป็นคนดังและได้เลื่อนยศเป็นร้อยตรีขนาดตอนวิ่งออกกำลังกายก็ยังมี เอฟ ซี อะครับขณะกำลังกินข้าวเขาก็ยังนั่งเศร้าเรื่องงานขายโดจินและ เอฟ ซี ผู้นี้เขาก็ไปงานขายโดจินเหมือนกับพระเอก
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอ่ะเฮ้ยทำไมกองร้อยเรามีคู่วาย เอฟ ซี รู้สึกว่าถูกลวนลามอะครับเอ๊ะมีใครแอบดูกันนะ
ช่างน่าสนุกจังเลยอ่ะ
และนี่คือชุดตะลุยต่างโลกของพระเอกพระเอกจึงสงสัยว่าทำไมพวกมึงถึงได้ชุดก่อนกูงานแถลงข่าวเกี่ยวกับการตรวจสอบโลกแฟนตาซีโดยมีเนื้อหาว่าพวกมันเป็นผู้รุกรานพวกเราต้องเอาคืนและพื้นที่ในเกตก็เป็นพื้นที่พิเศษของญี่ปุ่นอีกด้วย
เอ๊ะรายการนี้คล้ายๆรายการคืนความสุขอะไรสักอย่างนี้แหละ
ฮอยรู้สึกว่ารายการจะถูกปิดไปแล้วหรือเปล่าเนาะพระเอกของเราก็โคตรจะทุกข์ใจว่าตัวเองจะมาไม่ทันอีเวนต์ขายโดจินครั้งต่อไปสำรวจครั้งนี้พี่ทำแกไม่เอาด้วยนะ
อ่ะสามเดือนต่อมา
ณที่เกิดเหตุก็มีเหล่าบรรดาญาติของผู้เสียหายมาร่วมไว้อาลัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นงานนี้คีปเอ้ยฮีโร่ของเราพร้อมโลกแฟนตาซีพวกมึงเจอกูแน่
เราทหารทุกนายบุกล้วงทะลวงฮีพวกมันให้ราบ
และในระหว่างนั้นเองพระเอกก็ได้แลเห็นน้องโลลิผู้นั้นดูจากภาพแล้วคงไม่ต้องอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พี่นี่บรรจุกระสุน
งานนี้อาวุธยุทโธปกรณ์กูครบมือแล้วการเปิดฉากบุกก็ได้เริ่มต้นขึ้น
เดี๋ยวนะทำไมรถถังควันดำวะฉากที่รถถังวิ่งนี้บอกเลยนะครับว่ากล้องของคนถ่ายนี่ลืมติดกันสั่นเนื้อภายในเกตก็มีเพียงแค่แสงไฟจากรถถังเท่านั้น
เหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็คือเมื่อเราเข้าไปปุ๊บก็ต้องเปิดฉากโจมตีปั๊บว้าวขบวนรถถังเห็นทีไรขนลุกทุกทีถึงแม้ว่าเพื่อนของพระเอกจะประมาทแต่เขานั้นหาได้เกรงกลัวไม่ฝั่งนั้นจะมีสาวหูสัตว์อยู่ไหมนะ
มันต้องมีอยู่แล้วเซ
ถึงแล้วแผ่นดินจากอีกโลกหนึ่งพอมาถึงยังไม่ทันไรฝั่งศัตรูนี่จุดคบไฟรอโจมตีเลยอะ
ปั๊บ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 เตรียมตัวเตรียมตัวอะจืบใส่หมวกกันน็อกเดี๋ยวตำรวจจับวิ่งวิ่งแสบตาจังเลย
ทำไมเหมือนเสียงไก่ตีบ้านกูเลยวะหลังจากที่โลกแฟนตาซีไปตีกับโลกเราจนแพ้ย่อยยับแล้วคุณคิดว่ากษัตริย์ของประเทศนี้มันกลัวหรือเปล่าไม่เลยแค่นั้นยังไม่พอมันแม่งโคตรประมาทเลยคือมันควรจะคิดว่าบ้านเมืองมันใหญ่โตมั้งด้วยความที่กษัตริย์เนี่ยโคตรชิลผู้คนในสภาต่างชิลตามไปด้วยมีชายคำไม่เท้าผู้หนึ่งได้เดินเข้ามากลางวงประชุม
ตั้งแต่ศัตรูได้บุกเข้ามาแล้วก็ยกทัพไปตีกับพวกมันแต่ไม่เกินสองวันพวกเราตายหมด
จู่ๆก็มีบักหัวโล้นเบาปัญญายืนขึ้นมาก็แค่บุกเข้าไปฆ่ามันเฉยๆดีวะไม่เห็นยากอะไรเลยราชาหน้าโง่จึงบอกเราจะสู้กูจะส่งคนไปตายอีกอะไรอย่างเงี้ยเย้เราจะพากันไปตายจ้าเฮ้ไอ้โง่เอ้ย
พวกเราจะตายหาเอาได้นะครับพระราชา และนี่ก็คือกองทัพพันธมิตรของพระราชาหน้าโง่คนตะกี้
ที่จะพากันเอาชีวิตไปฟรีด้วยเรื่องที่ไร้เหตุผลดูการประชุมของโลกแฟนตาซีแล้วกูคิดว่ายังไงเราก็ชนะแน่นอนพวกมึงยังใช้แผนที่แบบวาดอยู่เลยอะครับขนาดแสงไฟที่ได้มึงยังใช้คบเพลิงอะ
แม่ทัพแต่ละคนนี่โคตรอยากออกรบเต็มแก่แล้วว่ากองกำลังของพวกเรามีมากกว่าสามแสนแต่ทำไมมันดูแปลกๆเหมือนไม่ชอบมาพากล
จากคืนพระจันทร์เสี้ยว
สู่เช้าที่พระอาทิตย์เหลืองอร่าม
ทางศัตรูก็เริ่มเคลื่อนทัพมาโจมตีพวกเราแล้วจ้า สรุปการสู้รบครั้งนี้คือแบบพระราชาหน้าโง่ส่งพวกเชี่ยนี่มาตายซึ่งพวกเชี่ยนี่ก็เป็นของทหารจากจักรวรรดิอื่น
ป้ายมันก็บอกนะว่าห้ามลุกล้ำห้ามลุกล้ำ
เอ๊ะเอ๊ะอะไรลอยมาจากฟ้ากันนะ งานนี้บอกเลยนะครับว่าไม่มีสักชีวิตที่รอดไปตายกันแบบยับเลยพวกมึงติดกับของพระราชาหน้าโง่แล้วจ้า
กระหน่ำยิงเข้าไปเด้
พวกมึงก็รู้ว่าสู้ยังไงก็ไม่ชนะทำไมไม่ถอยทัพวะตายห่าไปอีก สี่หมื่น นายตอนนี้ทหารตายไปเป็นแสนจ้า
พวกเราควรจะถอยทัพดีกว่าไหมจะมาถอยตรงนี้ไม่ได้ยามค่ำคืนพวกเราจะบุกไปต่อ
ลอบไปข้างหลังแล้วก็ตุ๋ยแม่งเลยเฮ้ยอะไรมาจากบนฟ้าอีกแล้วแทนที่จะหนีดันวิ่งเข้าไปใส่ซะงั้นนะอู้กูยอมใจชายชาติทหารจริงๆถ้ามึงขับรถถังแบบเขากูจะไม่ว่าสักคำเลยเขามีอาวุธสงครามครบมือมึงมีดาบม้าธนูอะสู้ๆแหกสิครับม้าโดนลวดหนามถึงตอนนี้มึงเพิ่งบอกให้ลูกน้องหนีแต่มันก็สายไปแล้วครับกระสุนพุ่งมาปานหาฝนขนาดนี้เฮ้ยทำไมมึงเดินชิวจังวะเนี่ยมีการยิงธนูเข้าไปด้วย หัวเราะยังไม่ทันไรไปซะแล้วพระเอกของเราก็ได้มาตรวจสอบที่สนามรบอู้หูอีแรงมากินซากศพเยอะมากพระเอกได้แต่คิดแล้วก็สงสัยพวกเราฆ่าศัตรูตายหาไปวันละหกหมื่นคนทำไมพวกมันยังโง่ส่งทหารมาตายอีกพวกโง่เอ้ยกษัตริย์ครับคนที่พวกท่านหลอกมาตายหาหมดแล้วอืมตามแผนกษัตริย์เอ้ยมึงนี่เหี้ยจริงๆแล้วก็เผาหมู่บ้านฆ่าประชาชนทิ้งแม่งเลย
จู่ๆก็มีองค์หญิงผู้หนึ่งเดินเข้ามาคาดว่าน่าจะเป็นลูกของพระราชา
แต่เธอก็ไม่ได้ต่างเหี้ยอะไรกับคนอื่นๆเลยหน้ามืดตามัวหัวร้อนเหมือนกันดีเลยงั้นฝากพวกเธอไปสำรวจกันหน่อยนะนะมีการจะส่งลูกไปตาย
แน่พี่ทรัมป์แกก็ร้ายไม่เบา
ถ้าหากญี่ปุ่นยึดมาได้พวกเราก็ไปยึดญี่ปุ่นอีกทีแล้วกัน
โลกแฟนตาซีคงจะมีทรัพยากรเยอะแยะมากมายแน่ๆหลังจากนั้นเหล่าทหารจึงออกการสำรวจ
เพราะอยากรู้ความเป็นอยู่ของผู้คนที่นี่พวกเขาอยู่กันยังไงกินข้าวกับอะไรนับถือศาสนาไหม
แล้วก็ไปสร้างสัมพันธไมตรีอันดีไปด้วยล่ะ
เย็ดแย่ตอนนี้พระเอกเป็นผู้บังคับบัญชาแล้ววะทำไมผู้หญิงในทีมพระเอกน่ารักจังเลยวะเนี่ย
อ้ายเดี๋ยวนะไอหินนี่บนโลกกูก็มี
หรือที่รู้จักกันดีในนาม Stonehenge หน้าหมู่บ้านโคดะอุ๊ยพี่สาวน่ารักจังอ่ะอุ๊ยน้องก็น่ารักเฮ้ยแทนที่จะหวาดระแวงศัตรูพระเอกกูนี่นั่งชิลเลย
ก็บรรยากาศมันดีอะ
ทำไมพวกเราไม่เจอสาวหูสัตว์กันบ้างนะพระเอกได้สารภาพออกมาแล้วว่าตนนั้นชอบสาวเวทมนต์ เพลงเฮียอะไรวันนี้
เอ๊ะผบครับทำไมรถของเรามันโบดุนทางจังเลยอะสภาพยังกับร้อยปีที่แล้ว
ในระหว่างที่ทุกคนกำลังปรึกษากันว่าจะตั้งแคมป์ที่ไหนกันดี
ก็มีควันไฟลอยขึ้นมา
ปรากฏว่าไหม้ทั้งป่าเลยครับในระหว่างที่กำลังสงสัยว่าเป็นไฟป่าแต่ว่านั่นเป็นฝีมือของมังกรพอมันเผาเสร็จมันก็กลับเหมือนได้รับคำสั่งจากใครมาก็ไม่รู้ถ้าสงสัยนักก็ตามไปดูสิคะอ๋อเปล่าข้างหน้าเราอะมีหมู่บ้าน โชคดีที่มีฝนตกลงมาพอดี ถ้าถามถึงผู้รอดชีวิตคงจะบอกได้นะครับว่า คงยากที่จะมีไฟไหม้ขนาดนี้ไม่เหลือแน่นอน
นอกบ้านมี ยี่สิบเจ็ด ศพ ถ้ารวมถึงคนที่อยู่ในบ้านอาจจะมีถึงร้อยคนก็เป็นได้ งานนี้พวกเราต้องสืบหารังมังกรซะแล้วล่ะ หิวน้ำอ่ะขอตักน้ำมากินแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย ข้างล่างมีอะไรอยู่ด้วย โอ้ my god ผู้รอดชีวิตแถมเป็นเอลฟ์สายพันธุ์แท้อีกด้วย เพราะว่าหูยาว โรยตัวลงไปปุ๊บ ใช้รถดึงขึ้นแป๊บขึ้นมาได้เรียบร้อย สาวๆก็พากันถอดชุดของน้องเอลฟ์โอ้ยเอลฟ์และคุณพี่สาวก็ได้มาบอกว่าน้องเอลฟ์นั้นพ้นขีดอันตรายเรียบร้อยแล้ว
พระเอกจะพาเธอกลับไปที่ฐานทัพด้วย
หืมตรงสเปคละสิ ผู้พระเอกจึงพากันกลับมาที่หมู่บ้านโคดาอีกครั้งเพื่อมาเตือนให้ทุกคนอพยพทันทีเพราะว่าแถวนี้มีมังกรอยู่นั่นเอง
โอ้โหทุกคนพากันขนของแบบตาแตกถึงแม้จะแบกของหนักก็ไม่หวั่น
เย็ดเคบ้านตรงน้ำตก
ทำไมหนังสือมันหนักจังแหก
อุ้ยน้องจอมเวทนี่นะอาจารย์คะขึ้นได้แล้วค่ะ
ฉันไม่ได้ชอบโลลิสหน่อยถ้าเป็นพี่สาวของเธอแล้วก็ อ้าวเฮ้ยลาลากไม่ไหวว่ะเนี่ยโดนเวทมนต์ลอยขึ้นเลยแต่สงสัยทำไมยังใช้ลาลากอยู่
มึงไม่ลอยไปเลยวะ
ที่ขบวนติดขนาดนี้นี่ก็เพราะว่าขบวนข้างหน้ามีคนเจ็บอยู่
และต้นเหตุมันเกิดจากม้าตัวนี้
ยิงทิ้งแม่งเลย
อุ้ยน้องจอมเวทอึ้งเลยอะ
เวลี่กูดครับคุณลุงทหารหนุ่มสงสัยว่าทำไมแถวนี้ไม่มีใครมาดูแลเลยหรือไงพวกทหารที่มาดูแลที่นี่พวกเราฆ่าตายหมดแล้วไงหน้าการสุมหัวของพวกโจรในขณะที่มันกำลังวางแผนการเร็วๆอยู่นั่นเอง แล้วก็ถึงเวลาเปิดตัวตัวละครหญิงคนที่สามเป็นหญิงสาวที่ฆ่าทุกคนได้โดยไม่ลังเลขอเพียงแค่คนคนนั้นเป็นคนที่ไม่ดีและเธอก็มากับชุดโกธิกโลลิต้าว้าวในคืนพระจันทร์เต็มดวงซะด้วยอ๋อเอาง่ายๆเลยนะทุกท่านคืออุไว้ตนนี้ว่ะ สุดยอดอย่าเรียกว่าเธอเป็นพี่สาวเลยเธอเป็นยิ่งกว่านั้นเพราะว่าเธอมีอายุมากถึง เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีในระหว่างที่ประชาชนกำลังอพยพก็มีอุปสรรคต่างๆมากมายไม่เว้นแม้แต่การต้องสละข้าวของเครื่องใช้พระเอกจึงบอกว่าถ้าหากเราไม่ทำแบบนี้คงจะไปไหนไม่ได้
อุ๊ยคุณเจเข้าใจด้วยอะ
และข้างหน้ารถของพระเอก
เธอก็มาอยู่ตรงนั้นแล้วจ้า
และเด็กๆนั้นชอบเธอเอามากๆและชาวบ้านก็ให้การเคารพอีกด้วย
เออเธอหันหน้ามาสบตากับผมด้วยเอ๊ะไอ้นี่มันอะไรกันนะมันนั่งสบายมากเลยนะครับบ่องตรง
และเธอก็ได้เข้าไปนั่งครับไม่ได้นั่งบนรถนะนั่งในใจผมอะครับ
แถมเอาขวานไปวางทับน้องเอลฟ์ด้วย
หัวหน้าครับผมอิจฉาผมบอกเลยนะครับว่าฉากรถขยับนี่ฮามาก
อย่าลืมไปดูกันด้วยล่ะและการเคลื่อนพลก็มาอยู่ที่ภูเขาแห้งแล้งและจู่ๆ
มังกรแม่งก็มาแม่งพ่นไฟไล่ฆ่าประชาชนเต็มที่เลยพระเอกและทีมงานเขาไม่รอช้าพุ่งเข้าไปซัดบ้าระห่ำเต็มที่เลยจ้าตอนนี้เครียดมากยิงไม่เข้าเลย
หุยหนูโป๊อยู่นะลูกเธอได้บอกว่ายิงเข้าที่ตาหลังจากนั้นกระสุนต่างๆสาดไปที่ตากันหมดเลยและแล้วโลลี่สุดสวยของผมก็ได้ทำการเปิดฉากโจมตีจ้าและ missile ก็พุ่งใส่แขนมังกรเต็มๆ
อยู่ทำไมล่ะครับผมหนีดิ
ในการอพยพครั้งนี้ก็มีผู้ล้มตายมากมายและหนึ่งในนั้นก็มีพ่อแม่ของน้องโลลีด้วย ผู้อพยพก็ตัดสินใจที่จะเดินตามทางของตัวเอง แต่ว่าก็ยังเหลือกลุ่มคนพวกนี้อยู่ครับฉะนั้นก็ช่วยไม่ได้พระเอกจึงจะพาผู้คนที่เหลือไปด้วยกัน
เฮ้ยทำไมฉากนี้อาเจ๊ช่างน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จบตอนที่สามนะจ๊ะเจ็ดวันก่อนหมู่บ้านวอดวาย
น้องเอลฟ์กูนอนสบายจังเลย
อีหละตื่นแม่ตื่นแม่และมังกรมันก็มาแล้วครับท่านผู้ชมชิบหายแล้วไงวอดวายกันทั้งหมู่บ้านไหมล่ะมึงคุณพ่อจึงพาทั้งเอลฟ์หนีสุดชีวิตและได้ทิ้งเธอลงไปที่สางน้ำมังกรอยู่ข้างหลังเลยมึงงามและเธอก็ได้ตื่นจากฝันร้ายพร้อมกับรอยยิ้มอันแสนหวานของอาเจและการเดินทางก็มาถึงฐานทัพอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหโคตรเวอร์วังอลังการงานสร้างเลยณร้านเหล้าร้านกับข้าวแห่งหนึ่งก็มีการพูดถึงวีรกรรมการไล่มังกรของพวกพระเอกที่โต๊ะอัศวินก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันที่พวกเขาไล่มังกรไปได้นั่นคือเรื่องจริงช่วยเล่าให้พวกเราฟังได้ไหมคะอ่ะกูให้ทิปมากูจะขายเพื่อนให้หมดเปลือกเลย
เอ้ยถึงแล้ว
เด็กๆนี่อึ้งเลยนะเนี่ยพระเอกกำลังโดนเอ็ดและอเจ้าที่ไปเอาเหล่าผู้คนติดมาด้วยการออกสำรวจครั้งนี้เป็นไปด้วยดีแล้วก็ได้ปรึกษาเรื่องที่จะพาเอาประชาชนมาอยู่ด้วยกัน
แต่ด้านมีปัญหาเรื่องภาษา
แต่คุณลุงบอกว่าอืมได้อนุมัติพามาเลย
เพราะงั้นพระเอกจึงรอดตัว
รีบไปได้แล้ว
หลังจากนั้นพระเอกก็ทำการจัดแจงงานให้กับทุกคน จู่ๆก็มีนายร้อยมาเก๊กหล่อใส่พระเอก
ชายหนุ่มแว่นผู้นี้ก็ได้สงสัยว่าทำไมพระเอกถึงได้พาผู้ลี้ภัยมากันนะกางเต็นท์อาหารพร้อมแดกจะรู้สึกว่าน้องเอลแกจะมีปัญหาอยู่และบริเวณฐานทัพพวกพระเอกก็เป็นพื้นที่ที่มีแร่ธาตุเยอะแยะมากมายบอกได้เลยว่างานนี้พวกเราไม่อดตายแน่นอน
และอีกไม่นานพระเอกก็สามารถทำอะไรตามใจชอบได้
ได้แล้วก็ถึงเวลาทำความรู้จักสาวเวทมนต์กับอาจารย์น้องโลลิที่ผมอวยน้องเอลผู้สุดแสนจะน่ารัก
หลังจากนั้นก็ไปสร้างบ้านกัน
จกดินถึงแม้ว่าอาจารย์จะไม่ได้สนใจแต่ว่าน้องแกกลับสนใจในการก่อสร้าง
และน้องเอลก็สนใจเหมือนกัน
น้องเอลฟ์แกเสียใจที่คุณพ่อเธอไม่มีโอกาสได้เห็นสิ่งนี้แต่ด้วยความรักการเรียนรู้ของน้องเวทมนต์จึงมักสงสัยสิ่งต่างๆมากมายและอาหารก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ปฏิโทคือแซ่บแท้จากการเรียนรู้น้องแกจึงทำแบบนี้ครับ
いただきます。
ที่มีเกตมาโผล่และมีทรัพยากรเยอะแยะมากมาย
ต่างประเทศก็พากันอยากได้เหมือนกันนักข่าวก็พากันลุมสัมภาษณ์นายกกันอย่างเต็มที่
ว่าพวกเราไม่มีใครได้รับบาดเจ็บกันสักราย
ปลอดภัยดีให้ห่วงให้ห่วง
อือหือกูนึกว่าเรื่องอะไรแช่น้ำสบายนี่เองถึงแม้จะเป็นต่างโลกก็ไม่ลงอาบน้ำนะครับ
เดี๋ยวนะพวกเราจะได้เห็นพวกเธออาบน้ำกันหลอดเนี้ย
เฮ้ยใครวะ
จ้าเอ๋สาวน้อยเวทมนต์นั่นเองได้เห็นแล้วฉากที่อาบน้ำกัน
ทั้งสามสาวจึงได้ทำความรู้จักกันเลเลโรรี่ลูกะทำไมมีแต่ตัวรอตัวรอกันนะ
และบทสนทนาของพวกเธอก็เกี่ยวกับพระเอก
ไม่อยากอยู่ฉากนี้นานไปฉากอื่นดีกว่าเดี๋ยวคลิปบินจากศึกครั้งล่าสุดองค์ราชาชายชาติทหารผู้นี้
ก็ยังมีชีวิตอยู่นะจ๊ะ
พระองค์เจ็บใจมากๆที่กษัตริย์ของเมืองนี้บอกให้เขามาตายทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจศัตรูที่แท้จริงของเหล่าพันธมิตรก็คือพระราชาหน้าโง่นั่นเองมันโคตรเหี้ยเลยและตอนนี้องค์หญิงนั้นสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆว่าสิ่งไหนคือเรื่องจริงกันแน่นี่มันเวลางานพระเอกกูก็จะลงดันอย่างเดียวเลยเตะเข้าให้มึงไม่สนใจพวกกูเลยตอนนี้รู้สึกว่าน้องเอลฟ์แกจะทำตัวแปลกๆ
เธอได้ร้องขอชุดสำหรับผู้ชายแต่เธอก็ไม่ได้แตะต้องทำอะไรเลย
หรือคิดถึงแฟนกันนะรู้สึกว่าน้องโรรี่จะชอบที่นี่เอามากๆแต่คนที่เป็นกังวลคือน้องเอลฟ์
เธออยากยืนด้วยลำแข้งของตัวเองหรือไม่ก็ต้องขายตัวให้กับผู้ชายที่นี่
น้องจอมเวทอยากให้พวกเธอมาด้วยกันหน่อย โอ้ยพระอาทิตย์แยงตา และนี่ก็คือสุสานของมังกรครับ และเกล็ดของมังกรพวกนี้มีราคาที่สูงมากๆ และพวกเธอก็จะพากันไปขายของเก่า โดยพวกเราต้องพาไป หากแต่ว่าน้องเอลฟ์ยังกลัวอยู่เลย ชีวิตที่ปราศจากคุณพ่อ ด้วยมิตรภาพและความอบอุ่นของเพื่อนใหม่ จึงเปลี่ยนใจน้องเอลฟ์ให้ไปกับพวกเธอได้ งานนี้มีไฟกันแน่นอน พวกเขากำลังจะไปเมืองอิตาลิก้ากันตะลุงระวังคุกนะครับ
อ้ายน้องเอลฟ์เขินพระเอกอะครับ
ผัวกูมึง พวกเขาได้แลเห็นบางสิ่งบางอย่าง นั่นก็คือควันนั่นเองพระเอกรู้สึกว่ามีงานเข้าทันใดนั่นเองน้องโลลี่ก็ได้กลิ่นเลือด ปรากฏว่าหน้าประตูเมืองมีกองโจรมาบุกและทางเมืองสามารถต้านทานไว้ได้
เพราะว่ามีองค์หญิงมาช่วยนั่นเอง
โอ้โหอัศวินขององค์หญิงโคตรเทพเมพจนไม่มีใครเป็นอะไรเลยอะจริงๆแล้วองค์หญิงไม่ได้อยากช่วยเมืองนี้เลย
หากแต่นึกว่าเป็นทหารจากโลกของเรา เหมือนองค์หญิงแกจะวอนนั้น
ตอนนี้องค์หญิงกลุ้มใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเอามากๆอาหารมื้อนี้เป็นอาหารบำรุงร่างกายเพื่อจะได้มีพลังงานในการต่อกรกับครั้งต่อไปหลังจากที่กินเสร็จองค์หญิงเลยจะไปนอนหากว่าองค์หญิงนั้นไม่ตื่นเมดผู้นี้ก็มีวิธีปลุกที่โคตรจะ hardcore สาดน้ำเสร็จก็ตบกระโหลกแม่งเลยขนาดตอนกำลังนอนเธอก็เก็บมาคิดนะครับและในสมัยเด็กขององค์หญิงพระองค์ก็ตั้งหน่วยอัศวินมาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นอัศวินที่น่ารักมากๆเลยพระองค์จริงจังกับการสร้างกองอัศวินมากๆแต่เธอก็เป็นองค์หญิงที่เกิดจากนางสนมไม่ใช่พระราชินีนะครับและเธอก็ดีใจที่ได้อัศวินผู้นี้มาเป็นครูฝึก
เจ็ดปีต่อมา
การจัดตั้งกองอัศวินก็ประสบความสำเร็จแค่ผมหากแต่ว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่ของประดับพระองค์ทรงเสียใจเอามากๆและวันที่พระองค์ได้รับมอบหมายก็มาถึง
จริงๆแล้วก็แค่ราชาบอกให้ไปตายครับ
แต่ว่าพระองค์ก็ไม่สามารถปฏิเสธภารกิจนี้ได้ว้าวนี่คือการสู้รบครั้งแรก
เมดแม่งก็เอาน้ำมาสาดจริงๆอ่ะอุ้ยองค์หญิงน่ารักอ่ะ
เหตุด่วนเหตุร้ายนั่นก็คือรถของพวกพระเอกมาถึงเมืองนั่นเองมูเจ้าเป็นผู้ใด
นักเวทนี่นะเอลฟ์ก็มา
และช็อกที่สุดเลยคือ
โรรี่ก็มา
องค์หญิงก็กำลังตัดสินใจนะครับว่าจะเอายังไงกันดีแต่ประชาชนมึงพร้อมฆ่าเต็มที่เลยนะเนี่ย เธอได้เปิดประตูออกไปอย่างไวพวกมึงอึ้งอะไรอุ้ยน้องเอลฟ์แกนี่สวดองค์หญิงยับเลย
จะเอ๋
ลูกหน่วยของพระเอกเกือบบุกมาฆ่าประชาชนทั้งเมืองอะครับแต่ก็ยังดีนะที่พระเอกไม่ได้เป็นอะไรและอัศวินก็ได้มาบอกว่านี่คือองค์หญิงนะเว้ย องค์หญิงก็ได้พาชมเมืองว้าวพระเอกเริ่มฟังภาษาของโลกนี้เข้าใจแล้วครับที่ทหารกับขุนนางของเมืองนี้หายกันไปหมดเนี่ยเพราะบอกราชาแม่งหลอกให้ไปตาย
อาชีพเฮ้ย
โอ้โหโลลิเหยียดแค่ที่อนิเมะเรื่องนี้มีแต่เด็กเพราะว่าผู้ใหญ่แม่งตายห่ากันหมดครับจากแค่กูจะมาขายเกล็ดมังกรกูต้องมาช่วยพวกมึงสู้รบด้วยเหรอเนี่ยฉากนี้ผมเป็นปลื้มมากทุกคนพากันพูดถึงวีรกรรมการไล่มังกรนะครับแน่นอนว่าพระเอกโดนสวดยับครับผม และยามเย็นก็มาถึงเป็นเวลาที่ศัตรูชอบมากที่สุดองค์หญิงจะใช้พวกพระเอกเป็นเพียงแค่นกต่อเพื่อล่อให้ศัตรูเข้ามาพวกเราไม่ต้องการคบเพลิงเพราะเรามีกล้องอินฟราเรดและสิ่งที่พระเอกทำไปทุกอย่างก็เพื่อประชาชนในเมืองคำพูดนี้ได้ใจน้องโลลี่ไปเต็มๆถึงกับยอมถือหมวกให้พระเอกอะแล้วก็เพื่อผูกมิตรกับองค์หญิงดีกว่ามาฆ่ากันเองกันเนาะครั้งนี้เธอคลั่งคำพูดของพระเอกเลยล่ะเธอก็อาสาว่าจะช่วยอีกแรงศัตรูเปิดฉากด้วยธนูไฟประตูเมืองฝั่งที่ศัตรูโจมตีดันเป็นคนละทางกับพวกพระเอกการต้านศัตรูครั้งนี้ไม่ได้ง่ายเหมือนครั้งที่แล้วเพราะว่าทางฝั่งศัตรูมีผู้ชายเวทมนต์ด้วยและการต่อสู้อย่างดุเดือดก็ได้เริ่มต้นขึ้นภาพเบื้องหน้าขององค์หญิงคงไม่ใช่ภาพที่น่าดูสักเท่าไหร่ประตูเมืองก็ถูกเปิดออกศัตรูพวกนี้จิตใจพวกมันทำด้วยอะไรมีการเอาศพของประชาชนมาข่มขวัญกันด้วยและการยุยงของพวกมันก็สำเร็จพระองค์รู้สึกผิดที่ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามแผนเอายังไงล่ะครับทีนี้เมืองกำลังวอดวายด้วยความที่ว่าวันนี้พระเอกไม่ได้กลับมาเหล่าทหารจึงยกทัพไปหาพระเอกกันนะครับเหตุการณ์ตอนนี้บอกเลยนะครับว่าโคตรเลวร้ายอัศวินขององค์หญิงถูกฆ่าตายแถมถูกเสียบประจานอีกด้วยเหล่าศัตรูนี่กำลังใจเต็มที่แต่ประชาชนนี่ไม่มีกำลังใจจะสู้เลยคราวนี้จะทำยังไงกันองค์หญิงเนื่องจากมีกลิ่นคาวเลือดมากมายน้องโรรี่นี่เสียวซ่านขึ้นมาทันใดคล้ายกับคนที่มีอารมณ์ทางเพศเลยอะครับวิธีแก้ก็ง่ายๆแค่ส่งเธอไปสู้ประชาชนเริ่มถูกฆ่าไปทีละคนทีละคนโอ้โหมีบอสลูกตุ้มออกมาด้วยองค์หญิงนี่ทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียวพระเอกจึงสั่งให้พาน้องโรรี่ไปสู้เดี๋ยวนี้ด้วยความเหลืออดของเธอถึงกับวิ่งไปเองอะครับขี่รถตามไปสิครับผมรออะไรอีกห้านาทีเฮลิคอปเตอร์ก็จะถึงแล้วเฮลิคอปเตอร์ทุกลำพร้อมโจมตีเปิดเพลงได้ แม่เจ้าโวยต้องบิวกันก่อนด้วยเนี่ยบินสวนกันไปสวนกันมาพระเอกจึงบอกให้ทุกคนถอดกล้องอินฟราเรดออกเพราะตอนนี้มันเช้าแล้วไงล่ะน้องโรรี่มาถึงแล้วได้เวลาที่เธอจะดื่มเลือดแล้วจ้าเอ๊ะอะไรอยู่ข้างบนฟ้านั่นสงสัยยังไม่ทันขาดคำตั้มทันทีตามมาด้วยลูกกระสุนที่มาเป็นหาฝนเช่นเคยสาดมาไม่เหมือนแอปเปิลตรงที่ไม่กักสเปคมึงจะยิงอะไรอืมเย็ดแค่หนึ่งคนหนึ่งนัดไม่ก็โอ้โหท่านผู้ชมโคตรมันเลยยิงกันตุ้มตามตุ้มตามมาครับจะยิงธนูก็โดนกูสาดกระสุนไปละกันศัตรูนี้งงเลยขนาดศัตรูตั้งรับน้องโรรี่ฟาดครั้งเดียวตายยับเลยอะโอ้โหน้องทหารคนนี้ก็ไม่เบาเล่นเอาซะผมอึ้งเลยยิ่งตอนที่วันทูกับน้องโรลี่นะโอ้โหเหนือคำบรรยายพวกพระเอกเป็นได้แค่คนคุ้มกันนะและหัวโจกก็โดนเสียบจึก และตอนนี้ศัตรูก็พากันเสียขวัญเราจะนับหนึ่งถึงสิบพวกมึงรีบออกมาอาสิบยิงองค์หญิงและอัศวินข้างกายอึ้งจนแข็งเหมือนรูปปั้นน่ะพวกศัตรูแพ้ยับไปดีฉากที่พวกทหารพากันโรยตัวลงมาบอกเลยนะครับว่าโคตรขนลุกในการสู้รบครั้งนี้ก็จบลงโดยพวกเราเป็นฝ่ายชนะพวกเราคือกองกำลังปกป้องตนเองโอ้โหองค์หญิงถึงกับหนาวครับท่านผู้ชมอืมีการนวดนวดคลำคลำน้องแกยิ้มให้พระเอกยิ้มกลับ องค์หญิงได้บอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ชัยชนะของพวกเรา
หากแต่ว่าเป็นของกองกำลังรักษาตนเอง
ถ้าหากพวกเขาเป็นศัตรูกับเราแล้วก็ พวกเราคงแพ้ย่อยยับแน่นอน ความจริงคือพวกเขาที่ช่วยเมืองนี้ไว้
<laughs> ตาช้ำ
และทั้งสองฝ่ายก็ประกาศเป็นพันธมิตรกันครับผม โดยทางเมืองจะมอบอำนาจการค้าขายให้กับกองกำลังรักษาตนเอง และการเจรจาทุกสิ่งทุกอย่างก็สำเร็จไปด้วยดี กองกำลังที่เหลือเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีเขาถอนทัพไปหมดแล้ว
ทำไมพวกพระเอกชิวจังเลย ประชาชนต่างพากันแห่ขอบคุณเหล่าพวกชุดเขียว
โอ้โหรอยกระสุนเต็มเลย ยังมีการมาขายเกล็ดมังกรต่ออีกการทำการค้าก็ก็ดีไม่รู้ดิผมคงจะโง่พวกค้าขายอะครับก็เลยไม่เข้าใจการต่อรองราคาเป็นยังไงอะไรยังไงเอาเป็นว่าขายของเสร็จสิ้นเดินทางกลับ
ในระหว่างที่สาวๆพากันนอนหลับ
พระเอกก็หาวจนจะหลับตามแต่ทันใดนั้นเองพวกพระเอกพากันตื่นตาตื่นใจไม่เคยเห็นองครักษ์สาวสวยขนาดนี้พวกเธอเข้ามาอย่างไม่เป็นมิตรเลยอะครับด้วยความที่พระเอกไม่อยากให้พวกเธอตายจึงสั่งให้ทุกคนหนีไปอีดอกเอ้ยพวกมึงไม่รู้อะไรซะแล้วอุ๊ยจบตอนที่หกอะครับอู้หูสำหรับใครที่อยากรู้เนื้อเรื่องต่อจากนี้ก็สามารถไปติดตามดูต่อกันได้เลยกับอนิเมะเรื่องเกจิเอไตคาโนชิริเตะคาคุทาทะคาเอริคลิปนี้เป็นการ spoil ตอนที่สี่ถึงตอนที่หกอนิเมะเรื่องนี้ผมขอทำแค่นี้เนาะถ้า spoil มากกว่านี้เห็นทีจะไม่ดีอะครับหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจผมเนาะเหมือนเดิมครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะหากใครคอมเมนต์ขอลิงก์ดูอนิเมะหรือคอมเมนต์ลิงก์อนิเมะผมขออนุญาตบล็อกละกันเนาะและพวกที่ดูมาแล้วอย่าเสือก spoil ครับคนที่ยังไม่เคยดูดันรู้ตอนจบมันเสียความรู้สึกมากเลยนะครับผมก็ขอความร่วมมือกันด้วยเนาะและคลิปหน้าจะเป็นอนิเมะเรื่องอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แบบสาวๆรอผมอยู่อะครับอาหาย
เดินเข้าไปจีบแม่งเลย จีบจีบแม่งเลย